จริงหรือไม่ยิ่งอายุเยอะขึ้น ยิ่งลดความอ้วนได้ยากขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยให้พร้อมกับวิธีแก้ด้วยนะครับสำหรับคนที่นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยลดความอ้วนได้ยากแต่ผมอยากจะบอกนะครับลองถามตัวเองในใจก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราลดความอ้วนได้ยากจริงไหมข้อที่1นะครับภาษาอังกฤษนะครับในงานวิจัยเขาใช้คำว่า less activity หมายความว่าคนที่เขาอายุมากขึ้นเนี่ยที่เขาอัตราการเผาผลาญพลังงานลดลงเพราะว่าเขากินเท่าเดิมแต่เขามี activity หรือมีการใช้พลังงานในแต่ละวันเนี่ยน้อยลงหลายคนบอกว่ามีงานวิจัยไหมผมหามาให้เรียบร้อยแล้วงานวิจัยนี้ทำในคนเยอรมันนะครับเขาเอาคนเยอรมันเนี่ยมาวัดนะครับ อัตราการเผาผลาญที่เปลี่ยนไปนะ ในช่วง12ปีโอ้โหเป็นงานวิจัยที่ยาวไหมยาวมากเลยนะทำงานวิจัย12ปีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมเขาพบว่าเวลาที่เราอายุเพิ่มขึ้น10ปีอัตราการเผาผลาญจะลดลง100แคลอรี่ต่อวัน แต่งานวิจัยนี้เขาไม่ได้บอกว่าอัตราการเผาผลาญพลังงานเนี่ยมันลดลงเพราะว่าอายุเพิ่มขึ้น10ปีนะ สิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสารก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานนั่งโต๊ะมากขึ้น เล่นกีฬาน้อยลงขยับตัวในแต่ละวันน้อยลงอย่างเช่นตอนผมเป็นหมอเนี่ยผมจะมี หูฟังคล้องคอกับมีปากกาผมขยับแค่เนี้ยซึ่งตอนสมัยผมเป็นวัยรุ่นน่ะผมจะมีเตะฟุตบอลกับเพื่อนเล่นบาสเกตบอลเล่นวอลเลย์บอลนะครับเล่นอะไรหลายๆอย่างนะครับมีการไปปั่นจักรยานด้วยกันไปวิ่งสวนสาธารณะด้วยกันมีเวลาเยอะเราใช้ร่างกายเยอะเราก็เลยเผาผลาญพลังงานเยอะแต่พอเวลาเราอายุมากขึ้นเรามีงานทำหน้าที่การงานของเราเปลี่ยนไปเราออกกำลังกายน้อยลงนะครับเราขยับตัวน้อยลงเรานั่งอยู่กับโต๊ะมากขึ้นทำให้โดยเฉลี่ยแล้วคนเยอรมันนะจากงานวิจัยเนี้ยเขาพบว่าอัตราการเผาผลาญพลังงานลดลงต่อวันคือ100แคลอรี่ใน10ปีหมายความว่า20ปีเขาอาจจะลด200แคลอรี่ต่อวันนะครับดังนั้นวิธีแก้ก็คืออ๋อจริงๆแล้วเนี่ยการที่ฉันอายุมากขึ้นมันไม่ได้ทำให้อัตราการเผาผลาญฉันลดลงเพราะอายุแต่มันลดลงเพราะว่าฉันขยับตัวน้อย มันลดลงเพราะว่าฉันกินเท่าเดิมแต่ออกกำลังกายน้อยลงอัตราการเผาผลาญฉันลดลงเพราะว่าฉันกินเท่าเดิมแต่ฉันน่ะเล่นกีฬาน้อยลงนะครับขยับตัวน้อยลงดังนั้นฉันแค่แก้โดยการขยับตัวมากขึ้นดังนั้นสังเกตไหมครับขณะตอนไลฟ์นะผมยังขยับไม้ขยับมือ นะครับผมอยู่ที่บ้านนะครับผมก็จะเดินไปเดินมาเข้าห้องน้ำนู่นนี่ผมจะไม่นั่งอยู่กับที่แม้ว่าจะนั่งอ่านงานวิจัยติดต่อกัน 4-5 ชั่วโมงก็ตามผมจะมีการขยับตัวบ้างเพราะผมรู้ว่าถ้าผมกินเท่าเดิมแต่ผมขยับตัวน้อยลงอัตราการเผาผลาญลดลงมันก็เลยทำให้เราอ้วนขึ้นได้ง่ายดังนั้นผมสรุปนะครับสำหรับข้อแรกนะครับเพื่อนๆเอาไปใช้ได้ง่ายๆเลยจริงๆแล้วเวลาเราอายุมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าเราจะอ้วนขึ้นทุกคนถ้าเราอายุมากขึ้น แล้วเราขยับตัวน้อยลงแต่กินเท่าเดิมนะเราจะอ้วนขึ้นแต่ถ้าเราอายุมากขึ้นเราบอกว่าเราขยับตัวน้อยลงงั้นเรากินข้าวแป้งน้ำตาลน้อยลงได้ไหมได้เราก็จะไม่อ้วนขึ้นดังนั้นสรุปแล้วนะใครที่แก้ไขปัญหาขยับตัวไม่ได้เพราะว่าเจ้านายบอกว่าให้นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะไปไหนก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เราใช้วิธีการกินข้าวแป้งน้ำตาลลดลงแล้วกินโปรตีนกับผักสีเขียวเนี่ยให้เพียงพอเราจะอิ่มแล้วก็ไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นโอ้โหถ้าเข้าใจเรื่องนี้นะมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากและเราสามารถแก้ไขที่สาเหตุได้เลยนะครับข้อที่2นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับผมบอกเลยข้อ2นี่เป็นอะไรที่แบบหลายคนอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าคือปริมาณของกล้ามเนื้อที่หายไปนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า lost muscle นะครับจากงานวิจัยนะครับพบว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้ต่อให้เราอายุมากขึ้นอัตราการเผาผลาญพลังงานก็จะคงที่นะครับแทบจะไม่ต่ำลงเลยนะครับดังนั้นสังเกตไหมครับว่าสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารคือเลยบอกว่าอย่าชั่งน้ำหนักเพราะเวลาที่เราเนี่ยอ้วนขึ้นก่อนหน้านี้กล้ามเนื้อเราฝ่อหมดแล้ว เราขยับตัวน้อยไม่พอนะเรายังกล้ามเนื้อฝ่อด้วยพอกล้ามเนื้อฝ่อเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อที่ใช้ในการขยับยกของนู่นนี่นะครับมันเล็กลงมันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ย ใช้พลังงานน้อยลงด้วยอย่าลืมนะครับกล้ามเนื้อเล็กลง ยกตัวอย่างง่ายสมมุติถ้าอันนี้คือดัมเบล ถ้าผมกล้ามเล็กผมอาจจะยกดัมเบลได้ขนาดหนึ่งแต่ถ้าผมกล้ามใหญ่ผมจะยกดัมเบลได้เร็วขึ้นแล้วก็หนักขึ้นดังนั้นถ้ากล้ามเนื้อฝ่อนะครับตอนที่เราผมบอกว่าให้กินโปรตีนให้เพียงพออย่างน้อยนะ50 กรัมต่อวันเป็นจุดเริ่มต้นเลยของคนทุกคนบนโลกใบนี้นะประมาณ50 กรัมต่อวันพอเรากินโปรตีนโปรตีนจะไปเพิ่มมวลกล้ามเนื้อพอเพิ่มมวลกล้ามเนื้อน้ำหนักจึงเพิ่มขึ้นผมเลยบอกว่าอย่าชั่งน้ำหนักเพราะการชั่งน้ำหนักจะทำให้เราเวลาเราเห็นว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเราจะนึกว่าเราอ้วนขึ้นแต่จริงๆมันอาจจะเป็นเพราะกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นก็ได้งานวิจัยนี้นะครับสรุปได้สนุกๆแบบนี้เลยบอกว่าเขาลองวัดดูนะครับเทียบกันระหว่างนะครับคนที่อายุน้อยกว่า30กับคนที่อายุมากกว่า30นะครับเขาพบว่านะครับคนที่อายุมากกว่า30เนี่ยกล้ามเนื้อจะฝ่อลงประมาณปีละ 1% แบบตัวกลมๆนะ กล้ามเนื้อจะฝ่อลงประมาณปีหนึ่งประมาณ 1% บวกลบนะครับบางคนอาจจะน้อยกว่านั้นบางคนก็มากกว่านั้นอันนี้คือค่าเฉลี่ยต้องเน้นนะครับงานวิจัยเนี้ยเขาวัดในคน ส่วนใหญ่มันก็เลยเป็นค่าเฉลี่ยว่าประมาณ 1% ต่อปี10 ปีก็ประมาณ 10% ใครที่อายุขึ้นไปถึงอายุ 60 สมมุติตั้งแต่ 30 ถึง 60 กล้ามเนื้ออาจจะหายไปเกือบ 20 ถึง 30% คือกล้ามเนื้อมันฝ่อดังนั้นเราสังเกตเห็นไหมครับลองดูซิใครเคยเห็นพ่อกับแม่ที่รู้สึกกล้ามเนื้อเล็กๆดูเขาตัวบางๆนะครับยืน หลังค่อมๆไหล่ห่อๆแบบนี้มันเป็นจากที่กล้ามเนื้อเขาเริ่มฝ่อลงแล้วกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยสมดุลกันนะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจแบบนั้นเราเคยเห็นอ่ะดูที่ใครเคยเห็นไหมใครเคยเห็นคนรอบๆตัวเราอย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับหรือคนที่สูงอายุเกิน60แล้วเคยเห็นไหมครับเขาจะกล้ามเนื้อเล็กๆผิวหนังหย่อนคล้อยนะครับใครเคยเห็นบ้างมีภาพให้ดูนะครับภาพนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าทุกคนต้องตัดสินใจที่จะหุ่นดีตลอดกาล สองภาพนี้เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกับภาพผู้ชาย นะครับคนหนึ่งนะครับที่ผมจะให้ดูว่าหลายๆคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนอายุมากขึ้นแล้ว50 60 70จะสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อได้ผมเลยบอกว่าผมอายุแค่39ผมเอาตัวผมมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เอามาเป็นบรรทัดฐานคือ ภาพที่เห็นบนจอนี้ผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมานะครับผู้หญิงคนนี้ชื่ออีริกเซนอายุ51ปีที่สำคัญคือมีลูกมาแล้ว3คนเน้นนะครับ51ปีเพศหญิง มีลูกมาแล้ว3คนหมายความว่าข้ออ้างที่บอกว่าเรามีลูกทำให้เราลดความอ้วนได้ยากบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกถ้าเราเข้าใจว่ามันง่ายเราจะพยายามทำมันง่ายๆสบายๆแบบไม่ได้ไปใส่ feeling ว่ามันยากเพราะเวลาที่เราพูดว่ามันยากมันเกิดอะไรขึ้นไหมเวลาเราพูดว่ามันยากเหมือนเราเข็นครกขึ้นภูเขาอะครับแต่ถ้าเราพูดว่ามันง่ายเหมือนเราเข็นครกลงจากภูเขาอะมันจะรู้สึกว่ามันจะช่วงแรกมันจะช้าหน่อยแต่พอมันลงเสร็จปุ๊บมันจะติด flow พอติด flow ฟู มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าการลดความอ้วนมันฟูนึกออกไหมมันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายนะครับแล้วเป็นอะไรที่ต่อเนื่องง่ายๆแบบนี้นะคำว่ายากออกไปจากชีวิตครับผมไม่ได้บอกว่ายากเนี่ยเป็นคำพูดที่ผิดแต่ผมอยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เราพูดว่ายากมันเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาทันทีภาพผู้หญิงผ่านไปนะครับในนี้นะครับเอาใจแฟนคลับผู้ชายบ้างนะครับดูภาพผู้ชายนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันมีพุงเป็นเรื่องปกติคำพูดนี้ป๊าป๊าผมเคยพูดแล้วทำให้มันฝังหัวผมมานะครับจนกระทั่งจนถึงอายุ30เลยผมดันเชื่อเหมือนป๊าป๊าผมบอกว่าอายุมากขึ้นมีพุงเป็นเรื่องปกติผมก็เลยรู้สึกว่าการที่ผมอายุ30แล้วผมอ้วนหนัก85กิโลผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติจนกระทั่งพอผมไปอ่าน research ผมไปเจอผู้ชายแบบเนี้ยหลายๆคนเข้าผมรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายที่อายุประมาณแบบ60 70เคยอ้วนมากๆมาก่อนน้ำหนักเป็น100กิโลกรัมอยู่ดีๆมีซิกแพคมีกล้ามหน้าอกมี deltoid muscle มี biceps มี triceps มีโอ้โหคือมีกล้ามเนื้อทุกส่วนน่ะเหมือนคนที่เป็นวัยรุ่นแล้วออกกำลังกายผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วว่ะ ไอ้ที่ฉันเคยคิดเคยเชื่อเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งที่ผมเคารพคือป๊าป๊าผมแต่มันไม่ใช่ความจริงในชีวิตของผมเน้นนะครับขีดเส้นใต้เลยนะครับ ความ จริงของคนอื่น ต่อให้เป็นคนที่เรารักก็ตามมันไม่ใช่ความจริงของเรา ถ้าความจริงของเราคือฉันจะเป็นคนหุ่นดีตลอดกาลดังนั้นวันนี้นะครับไลฟ์นี้ไม่ได้อะไรนะครับได้คำเดียวครับฉันเป็นคนหุ่นดีตลอดกาลตัดคำว่าจะออกด้วยเพราะจะมันเป็นอนาคตเราจะเป็นวันนี้เลยนะครับในหัวของเราเนี่ยฉันเป็นคนหุ่นดีตลอดกาลพิมพ์คำนี้เลยฉันเป็นคนหุ่นดีตลอดกาลอันถัดมานะครับคือเรื่องที่หลายคนนะครับสงสัยนะครับ คืออัตราการเผาผลาญพลังงานเนี่ยมันลดลงได้ไหมนะครับผมบอกว่าได้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า metabolism slow down หมายความว่าอัตราการเผาผลาญพลังงานเนี่ยมัน ถูกกระตุ้นน้อยลง หลายคนก็บอกว่ามันเกิดจากอะไรผมมีภาพให้ภาพหนึ่ง ภาพนี้นะครับมันจะเป็นภาพของเซลล์หนึ่งครับข้างในมีองค์ประกอบมากมายเลยแต่มีอวัยวะหนึ่งนะครับสีส้มๆในภาพนะครับภาพที่เห็นเนี่ยมันจะมีอวัยวะสีส้มๆที่เรียกว่าไมโทคอนเดรียอยู่มันเป็นอวัยวะหนึ่งที่เหมือนกับโรงงานผลิตพลังงานเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลังอายุ30เป็นต้นไป ไมโทคอนเดรียจะผลิตสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโคเอนไซม์ Q10 ลดลงมีงานวิจัยพบว่าเวลาที่อายุมากขึ้นเกิน50ปีโคเอนไซม์ Q10 จะลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียวนั่นคือเหตุผลว่าทำไมนะครับในคอลลาเจนคิวบางคนสงสัยว่าทำไมพี่สาวของผมนะครับที่เป็นคนคิดค้นไอ้สูตรคอลลาเจนคิวเนี่ยทำไมเขาถึงใส่โคเอนไซม์ Q10 ไป60มิลลิกรัมเพราะว่าผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยกระฉับกระเฉงแต่ก็ไม่อยากกระตุ้นด้วยชาเขียวไม่อยากกระตุ้นด้วยกาแฟไม่อยากกระตุ้นด้วยสารอะไรต่างๆนะครับที่มันอาจจะทำให้ใจสั่นนะครับพี่สาวผมก็เลยบอกว่างั้นใส่ไปเผื่อเลยใส่โคเอนไซม์ Q10 นะครับใครก็ตามที่มีแล้วกลับไปดูกล่องนี้นะครับมันจะมีบรรทัดหนึ่งที่เขียนว่าโคเอนไซม์ Q10 60 มิลลิกรัมส่วนใครก็ตามอยากดูข้างหลังกล่องนี้นะครับให้พิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วเสร็จปุ๊บไปดูเป็นความรู้ได้ว่าไอ้3ตัวบนที่เขียนว่าคอลลาเจนเปปไทด์เนี่ยคือการเอาคอลลาเจนจากปลาที่ญี่ปุ่นกับแคนาดาเนี่ยย่อยลงให้กลายเป็นโปรตีนเล็กๆแล้วเสร็จปุ๊บเวลากินเข้าไปมันเลยจะดูดซึมง่ายแต่สิ่งที่ผมจะสื่อสารคือไอ้โคเอนไซม์ Q10 เนี่ยพี่สาวผมตั้งใจใส่เข้าไปเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมันมีพลังงานมากขึ้นและผลิตพลังงานมากขึ้นเล็กน้อยนะต้องใช้คำนี้นะครับเล็กน้อยเท่านั้นเพราะว่าผลสุดท้ายอ่ะตัวที่ช่วยผลิตพลังงานที่ดีที่สุดคือ การที่เราเนี่ยออกกำลังกายแล้วกระตุ้นกล้ามเนื้อกลับไปเรื่องเดิมครับ ต่อให้เรากินโคเอนไซม์ Q10 เยอะขนาดไหนก็ตาม แต่กล้ามเนื้อเราฝ่อนึกภาพไหมครับตัวที่สร้างพลังงานมันจึงไม่พออย่าลืมนะครับว่าโคเอนไซม์ Q10 มีเยอะมากนะครับในกล้ามเนื้อไมโทคอนเดรียนะครับที่อาศัยโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยก็มีเยอะมากในกล้ามเนื้อเหมือนกันดังนั้นหมายความว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มไมโทคอนเดรียที่กระตุ้นการเผาผลาญพลังงานจงเพิ่มกล้ามเนื้องานวิจัยสุดท้ายที่ผมจะโชว์นะครับเขาเขียนเลยว่าไมโทคอนเดรียเนี่ย มันเกี่ยวกับอัตราการเผาผลาญพลังงานอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วมวลกล้ามเนื้อเรามีมากพอ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม มันจะช่วยทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากให้รักษากล้ามเนื้อไว้นะครับ แต่ใครก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ชอบให้มีกล้ามเนื้อเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ออกกำลังกายที่เป็น cardio ก็ได้ แล้วเอากล้ามเนื้อไปไว้ในส่วนที่ สามารถเก็บซ่อนได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ หลายคนบอกว่าไม่อยากให้หัวไหล่ใหญ่ ไม่อยากให้มีกล้ามแถวแขนอะไรใหญ่ ผมแนะนำว่ามีส่วนหนึ่งที่ผู้หญิงนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ อยากเก็บไว้ได้นะครับ ส่วนนั้นคือส่วนของสะโพก ถ้าเราออกกำลังกายอย่างเช่นสควอตปั่นจักรยาน เพื่อทำให้สะโพกกับตัวต้นขาเนี่ยมันกระชับขึ้น หรือว่ากล้ามเนื้อมันขยายตัวเนี่ยเราจะสามารถมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นได้ อย่าลืมนะครับว่ากล้ามเนื้อส่วนใหญ่นะถ้าวัดเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนใหญ่อยู่ที่ต้นขา ดังนั้นถ้าเราสามารถทำให้กล้ามเนื้อต้นขามันกระชับได้ มวลกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้น อัตราการเผาผลาญพลังงานจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเราเลยเห็นคนที่ปั่นจักรยานทางไกลเป็น100 กิโลเคยเห็นไหมครับเขาไม่ได้น่องใหญ่นะครับน่องใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนที่ปั่นจักรยานใกล้ๆอย่างเช่น คนที่ถีบสามล้ออยู่หน้าโรงพยาบาลผมเนี่ยเขาจะค่อนข้างน่องใหญ่เพราะว่าเขาจะต้องแบกคนข้างหลัง แล้วปั่นจักรยานปั่นสามล้อไปด้วย เพื่อไปส่งผู้โดยสารเขาจะน่องใหญ่ แต่เวลาเราปั่นจักรยานคนเดียวอ่ะเราปั่นจักรยานพาจักรยานที่น้ำหนักน้อยๆไปในระยะทางไกลๆใช้เวลาเป็นครึ่งถึง1ชั่วโมงอย่างน้อยเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะมีมวลมากขึ้นแต่ขนาดเล็กลง ดังนั้นความเชื่อที่ผิดของคนส่วนใหญ่ก็คือ ทุกครั้งที่ออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อจะต้องใหญ่ผมบอกไม่ใช่นะครับ ทุกครั้งที่ออกกำลังกายถ้าออกกำลังกายซ้ำๆอย่างเช่นปั่นจักรยาน หรือวิ่งด้วยความเร็วคงที่ ปั่นจักรยานด้วยความเร็วคงที่ วิ่งด้วยความเร็วคงที่ติดต่อกันอย่างน้อยนะครับ 30-60 นาทีมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีมวลมากขึ้นแต่ขนาดเล็กลงดังนั้น ผู้หญิงที่อยากเก็บให้สะโพกกับต้นขาเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นแต่ขนาดไม่ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงด้วยซ้ำให้ออกกำลังกายซ้ำๆในตำแหน่งนั้นนะครับ อย่างเช่นวิ่งหรือปั่นจักรยานด้วยความเร็วคงที่นะ อันนี้ผมเล่าให้ฟังแบบนี้จะได้มองเห็นภาพว่าเอ๊ะเราจะออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อแต่ไม่ให้ดูล่ำทำยังไง ซ่อนไว้ครับ ซ่อนไว้ในต้นขาและสะโพกนะครับ ส่วนผู้ชายไม่ต้องกลัวอยู่แล้วครับ ผู้ชายส่วนใหญ่อยากเป็นแบบผมอยู่แล้วก็คือเห็นไหมครับ มีกล้ามหน้าอกนิดนึง มีกล้ามหัวไหล่เดลตอยใหญ่ๆ ดังนั้นผู้ชายอ่ะเก็บไว้หมดเลยครับ ข้างบนเนี้ยทำให้ช่วงบนใหญ่ขึ้น พอช่วงบนใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกใส่เสื้อผ้าสวยแล้วดู smart นะก่อนผมใส่เสื้อผ้าแบบนี้มันจะดูหลวมไปหมดเลย แต่พอเรามีกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ กล้ามเนื้อมันจะดันขึ้นมาทำให้เสื้อผ้าเวลาใส่เนี่ยดูเต็มขึ้น ดูมีส่วนเว้าส่วนโค้งสำหรับผู้ชาย ดังนั้นผู้ชายได้เปรียบนะครับ โอเค รักทุกคนนะครับ